ขอบคุณ Online Station และ True Sport Network รับชมพรีเมียร์ลีกแบบสดๆ ทุกคู่ทุกสนามตลอดฤดูกาลได้ที่นี่ที่เดียว
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้จะอยู่ในช่วงโปรแกรมทีมชาติ แต่เรื่องราวในรั้วกองทัพปีศาจแดงยังคงจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ข่าวซื้อขายนั้นผมอาจจะลดลงไปบ้างครับ แต่ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจผมจัดให้ เพราะผมมองว่าข่าวในรั้วแคริงตันก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ เริ่มต้นที่เรื่องของอามัดเดียโลครับ ที่ล่าสุดฟาบริโซโรมาโนผู้สื่อข่าวย้ายทีมระดับโลกยืนยันนะครับว่าเขามาตรวจร่างกายที่แคริงตันเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลานี้กำลังเตรียมเรื่องพาสปอร์ตและก็เอกสารต่างๆ ก่อนจะย้ายมาเล่นให้กับเราในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าครับ เจ้าตัวนั้นบอกว่าให้เรียกว่าอามัดเดียโลนะครับ ไม่มีตราโอเร่นะฮะ ซึ่งอามัดเนี่ยเพิ่งลงภาพถ่ายตัวเองร่วมกับปอป็อกบาไปเมื่อวานนี้นะครับ และเขียนข้อความว่าอย่าหยุดฝัน เพราะบางอย่างที่เหมือนจะเป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นไปได้เสมอสำหรับคุณนะครับ เอาตรงๆนะครับ ผมชอบนักเตะประเภทนี้แหละครับ ที่เหมาะกับยูไนเต็ดมากกว่าแนวซูเปอร์สตาร์และกินเงินสโมสรนะครับ ผมย้ำอีกครั้งจากคลิปล่าสุดว่าไม่ได้เจดอนซานโชก็ไม่เป็นไรครับ แต่ได้ดาวรุ่งที่มี passion เต็มที่อยากพิสูจน์ตัวเองถึงสองคน ผมว่าผมโอเคมากเลยนะครับ แต่ปัญหาที่แฟนบอลสงสัยคือแล้วอามัดจะได้ลงเล่นร่วมกับป็อกบาหรือเปล่า เพราะล่าสุดเนี่ยมีบทสัมภาษณ์เรื่องป็อกบาจาก Press Conference ในทีมชาติฝรั่งเศสที่หลายสื่อตั้งใจตัดมาแค่ตอนเดียวนะครับ ที่เขาบอกว่าเรอัลมาดริดคือความฝัน ใครก็อยากไปเล่น แล้วทำไมมันจะเป็นความจริงในสักวันหนึ่งไม่ได้ ใช่ครับ ป็อกบาพูดประโยคนั้นจริงครับ แต่ว่าหลายสื่อก็ไม่ได้เขียนคำพูดบางส่วนของป็อกบานะครับ ที่บอกว่าวันนี้ผมยังอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และผมจะต่อสู้เพื่อพยายามพาสโมสรกลับไปสู่ระดับที่ดีที่สุด และผมกำลังคิดเรื่องการกลับไปเล่นให้ดีที่สุดเช่นเดียวกัน อย่างที่ผมบอกไปว่าผมยังอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมรักสโมสรของผม และผมจะพยายามทำทุกอย่างเท่าที่ผมทำได้ให้สโมสรดีขึ้น คือบางครั้งสื่อต่างประเทศก็นำเสนอบางสิ่งบางอย่างไม่หมดนะครับ เพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง แต่ถ้าเราได้รับทราบข้อมูลทั้งหมดอย่างครบถ้วน ก็จะทำให้เราเข้าใจมันมากขึ้นนะครับ โอเคแหละ ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้สัญญาฉบับใหม่ และเราเองก็ยังไม่รู้อนาคตของเขานะครับ แต่จะบอกว่าเขาไม่มีใจก็ไม่ใช่อยู่ดีครับ เพราะเขาก็ยังเต็มที่กับต้นสังกัดปัจจุบัน สู้ต่อไปนะครับ ปอลลาบิลเอ้ย ส่วนเพื่อนของปอลลาบิลอย่างเอริกบายี่ล่าสุดก็มีภาพที่น่าเสียวไส้ออกมาครับ ว่าเขาเจ็บอีกแล้วในเกมที่ทีมชาติไอวอรี่โคสต์อุ่นเครื่องเจอกับเบลเยียมครับทำเอาแฟนบอลใจหายใจคว่ำกันใหญ่นะครับว่าเอาอีกแล้วเหรอ เจ็บอีกแล้วเหรอ ร้อนไปถึงยูไนเต็ดอารีนานะครับ ซึ่งเป็น Twitter ที่วิเคราะห์แท็กติกชื่อดังรีบโพสต์ภาพของแอ็กเซอร์ตวนเซเบ้และก็เทเดนเมงกี้เร่งให้สองคนนี้รีบขึ้นมาช่วยพี่เอริกหน่อยครับแต่พี่เอริกบอกว่าไม่ต้องช่วยน้องๆ พี่ยังไหว ก่อนจะโพสต์ใน ไอ จี ของตัวเองว่าขอบคุณที่เป็นห่วงผมทุกอย่างโอเคผมแค่ล้าเท่านั้นฝันดีนะครับทุกคนสบายใจได้นะครับแต่เอาตรงๆนะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมก็ยังคิดว่าบายี่ต้องพยายามสลัดภาพตรงนี้ออกไปจากตัวเองครับเพราะว่ามันก็ยังทำให้โค้ชไม่มั่นใจอยู่ดีครับจะเลือกเขาลงสนามคือบางทีนักเตะที่ถูกเรียกว่ากระดูกยุงหรือว่า injury prone เนี่ยมันมีจริงครับผมเองก็ไม่อยากจะเรียกบายี่แบบนั้นเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าเจ้าตัวยืนยันเองนะครับว่าไม่เจ็บก็เป็นอันว่าจบนะครับเอริกก็น่าจะกลับมาอยู่ช่วยทีมได้ในช่วงโปรแกรมยากๆที่รออยู่ในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ครับปิดท้ายที่เดอะไวท์ยอร์กตำนานศูนย์หน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกตัวแรงมากครับโดยที่บอกว่าถ้าเฉพาะแนวรุกของสโมสรตอนนี้กับการเติมเอดินสันคาวานี่เข้าไปเนี่ยมันดีเท่ากับลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เลยนะครับเดี๋ยวที่ยอร์กี้บอกว่าการมาของคาวานี่เทียบเท่ากับการมีอยู่ของซลาตันอิบราฮิโมวิชเมื่อสี่ปีก่อนครับที่เข้ามาแล้วให้คำแนะนำกับเด็กๆภายในทีมและตอนนี้การมีคาวานี่มาร่วมมือกับอองโตนี่มาซิยาวเมสันกรีนวูดและมาคัสไรฟอร์ดมันคือทางเลือกที่ยอดเยี่ยมและเป็นสิ่งที่ทีมต้องการในเวลานี้ครับ เอาละครับอย่างน้อยผมก็เห็นด้วยกับยอร์กอยู่เรื่องนึงนะครับคือการฝึกน้องๆจบสกอร์และเล่นในจังหวะสุดท้ายเพราะเรื่องนี้โอเล่กุน่าโซชาก็พยายามฝึกมากับแรชอยู่อย่างเต็มที่แต่ถ้าได้คาวานี่มากระตุ้นอีกสักคนโดยเฉพาะมาซิยาวที่ไปทับตำแหน่งกันเต็มๆเนี่ยผมว่าความจริงแล้วโซชาคงอยากเอาคาวานี่มากดดันเจ้าหมากด้วยแหละครับเพราะสำหรับดาวยิงรายนี้ต้องกระตุ้นหน่อยครับไม่งั้นเขาอาจจะนิ่งเกินไปแฟนช่องเห็นด้วยกับยอร์กไหมครับที่บอกว่าการมาของคาวานี่ทำให้แนวรุกยูไนเต็ดเฉพาะลายกองหน้าเนี่ยเทียบเท่าลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ได้ผมว่าในมุมผมเนี่ยถ้าพัฒนาสามหนุ่มสามมุมให้เต็มขีดศักยภาพมันก็พอจะเป็นไปได้อยู่นะครับก็หวังว่าเอลมาทาดอร์เอเดนสันคาวานี่จะเอาประสบการณ์และความเฉียบคมมาเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆครับเข้าสำนวนที่ว่ายิงให้เด็กมันดูฝากด้วยนะครับลูกพี่คาวานี่